ช่วงสองป้าเข้าครัวจะทำพาจอนพิซซ่าเกาหลีค่ะ
วันนี้
ทำพาจร
ให้ดูนะคะ โอ้โห กระทะเบอร์เริ่มเทิม
คือทำพาจรไม่จำเป็นต้องใช้กระทะขนาดนี้หรอก
<laughs> วันนี้เนี่ยคือซื้อกระทะใหม่เพื่อที่จะมาตะลุย
ผงโรยปลาแซลมอน
ผงโรยข้าวปลาแซลมอนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทำพาจอนให้ดู นี่เลยค่ะ
ทำเองก็ใส่น้ำมันนิดเดียวพอ
ไม่ต้องไปถึงเกาหลี เพราะป้าชมคือติ่งเกาหลีค่ะ เพราะฉะนั้นป้าชมทำเป็นหมดแล้วนะ กิมจิจิเกอย่างนี้
ต๊อกป๊อกกี้
ตอกป๊อกกี
บิบิมบับ
บิบิมบับคือเคยโพสต์ไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะ
ทำ บิบิมบับนี่ทำกินที่บ้านประจำ
เอามาแชร์ให้ดูใหม่ นะคะ เพราะตอนนี้กำลังฮิต ป้าชมทำนานแล้วค่ะ จริงทำไม่ยากนะ
ไม่ยากไม่ยาก
แต่เดี๋ยวจะบอกวิธีทำน้ำจิ้มเกาหลีให้นะคะ ก็คือเอาโชยุเกาหลีผสมกับน้ำเชื่อมข้าวโพดของเกาหลีนะคะ แล้วก็เอามาเคี่ยว เสร็จแล้วก็โรยด้วยน้ำมันงา ชิมรสให้มีความเค็มหวาน แค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆ ทำได้ที่บ้าน
ช่วงระหว่างรอ นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราทำกลิ่นยังหอมอยู่เลยนะ แต่ว่าอันนี้คือใบสะระแหน่
ใช่
จะมาทำอีกแบบหนึ่งด้วย คือเป็นคนชอบกินใบสะระแหน่ไง
ทำให้มันมีมิ้นท์หน่อย
ใช่ แล้วก็ที่เขียนเขียวเห็นเป็นเนื้อเยอะๆเนี่ยคือเราใส่ผักชี นอกจากรากผักชีแล้วเราใส่ผักชีด้วย
ค่ะ ที่เห็นข้างๆนั้นคือ นี่ค่ะ กุ้ง อบเกลือและหอยแครง
อืม
นะคะ โอเค เราก็กลับมาที่พาจอนของเรา กลับโป๊ะ นี่เลย
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
ได้ละอย่างนี้โอเค
เอาล่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะกินโดยการใช้ กรรไกรหรือมีด <laughs> เพราะเกาหลีเขาจะชอบใช้กรรไกร เรียบร้อยค่ะ
น่าทานมากค่ะ
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้